น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ โบราณว่าพระคาถาบทนี้สวดก่อนออกจากบ้านวันละ 9 จบ เรียกทรัพย์ ดักทรัพย์ หลวงปู่สุภา กันตสีโล ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ พระคาถาบทนี้เป็นคาถามหาลาภอีกบทหนึ่ง ที่ท่านสืบทอดมาจากหลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ก่อนภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุวรรณราชตัง มหาสุวรรณราชตัง อังคะตะเศรษฐี มหาอังคะตะเศรษฐี มิคะตะเศรษฐี มหามิคะตะเศรษฐี ปุริเสสาวาอิทธิวา พรามณีวา มะอะอุ มานิมามา หมั่นภาวนาก่อนออกจากบ้าน วันละ 9 จบ เรียกทรัพย์ ดักทรัพย์ หลวงปู่สุภา กันตสีโล หลวงปู่สุภา พระเกจิชื่อดัง อริยสงฆ์ห้าแผ่นดิน ละสังขารแล้วด้วยวัย 118 ปี ที่วัดคอนสวรรค์ จังหวัดสกลนคร แต่ยังทิ้งปาฐกถาธรรมอันเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาเอาไว้ให้คนรุ่นหลัง ถ้าเสียสัตย์ก็เสียศีล เสียศีลแล้ว ธรรมก็ไม่บังเกิด ฆ่าจิตของเราให้มันตาย อย่าให้มีโกรธ อย่าให้โลภ อย่าให้มีหลง สองประโยคธรรมข้างต้นนี้ น่าจะคุ้นเคย คุ้นหูลูกศิษย์หลวงปู่เป็นอย่างดี หลวงปู่สุภาเป็นลูกชายคนสุดท้องของครอบครัว มีนามเดิมว่า สุภา วงศ์ภาคำ เกิดวันพฤหัสบดีที่ 17 พุทธศักราช 2438 ที่บ้านคำบ่อ อำเภอวารินชภูมิ จังหวัดสกลนคร สมัยเยาว์วัย เด็กชายสุภา รูปร่างหน้าตาอ้วนท้วนสมบูรณ์ ผิวขาว ใช้ชีวิตไม่ต่างกับเด็กๆทั่วไป เที่ยววิ่งเล่นซุกซนไปตามเรื่องตามราว มีโอกาสจะเริ่มเรียนเขียนอ่าน ก็เมื่อพ่อกับแม่พาไปฝากไว้ที่วัด ให้พระท่านสอน วัดจึงเป็นสถานที่ที่เด็กชายสุภาได้แสวงหาความรู้ ส่วนใหญ่ก็คือบวชเป็นเณร อายุได้7 ขวบ ขณะวิ่งเล่นริมทุ่งชายป่า เด็กชายสุภาได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่งมาปรากฏใต้ต้นตะแบกต้นใหญ่ เด็กคนอื่นๆที่วิ่งเล่นอยู่ด้วยกัน เห็นพระก็ไม่ได้สนใจ ใครจะเข้าไปกราบไหว้ พากันเล่นกันต่อ ผิดกับเด็กชายสุภา ที่เมื่อเห็นพระก็ยิ่งชอบที่จะเข้าไปหา เพราะชอบไปวัด เมื่อเห็นจึงเข้าไปหา ตรงเข้าไปกราบ พระภิกษุชราที่นั่งอยู่มองดูด้วยความเมตตา เพ่งดูลักษณะอยู่ครู่หนึ่ง ก็บอกเด็กน้อยว่า ต่อไปภายภาคหน้าจะได้บวช เมื่อบวชแล้วอย่าลืมไปหา พระภิกษุรูปนี้คือหลวงปู่ศรีทัต จำพรรษาอยู่ที่วัดท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ช่วงเวลานั้นแน่นอนว่าเด็กชายสุภายังไม่ทันได้คิดอะไรมากไปกว่าวัยที่เป็นอยู่ ได้แต่นั่งคุยกับหลวงปู่ ไม่นานก็นมัสการลากลับไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ย่างเข้าวัย9 ขวบก็ได้บวชเรียนเป็นสามเณร โดยมีพระอาจารย์สอนเป็นอุปัชฌาย์ หลวงปู่ศรีทัตเป็นพระป่าที่มีชื่อเสียงด้านวิปัสสนากรรมฐาน นอกจากนี้ยังทรงวิทยาคมด้านคาถาอาคมไสยเวท เมื่อสามเณรสุภาได้เดินทางมานมัสการ จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์ เริ่มฝึกกรรมฐานและออกธุดงค์ ติดตามหลวงปู่ศรีทัตกระทั่งอุปสมบทภายในถ้ำภูเขาควาย โดยมีหลวงปู่ศรีทัตเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่ากันตสีโล 8 ปีเต็มที่เรียนรู้อยู่กับหลวงปู่ศรีทัต เมื่อครั้งที่จะต้องเดินไปสู่เส้นทางใหม่ กราบลาหลวงปู่ออกธุดงค์ หลวงปู่ศรีทัตได้สั่งสอนว่า ไปให้ดีเถอะเณรน้อย เดินให้สม่ำเสมอ จิตรู้อารมณ์ อย่าเร็วนัก อย่าช้านัก ให้อยู่ในกลางๆ โบราณอาจารย์ได้สั่งสอนศิษย์เป็นคติสอนใจว่า อยากถึงเร็วให้คลาน อยากถึงนานให้วิ่ง รู้ไหม หมายความว่าอย่างไร อยากถึงเร็วให้คลาน คือไปแบบไม่รีบร้อนด่วนได้ จะถึงที่หมายปลอดภัย ให้ลุกลี้ลุกลนเกินไป ก็จะเหมือนคนวิ่งไปด้วยความคะนอง สะดุดล้ม แข้งขาหัก เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ ต้องช้าไปอีกนานทีเดียว หลวงปู่ศรีทัตยังได้แนะนำด้วยความห่วงใยอีกว่า เณรน้อยจงไปภูเขาควาย ออกจากภูเขาควายแล้วให้ไปท่าเดือ จากท่าเดือไปหนองคาย ที่นั่นเธอจงสละธุดงควัตรแล้วเร่งเดินทางไปทางเหนือ ที่นั่นเธอจะได้พบพระอาจารย์องค์หนึ่ง มีความเชี่ยวชาญด้านกสิณและวิชา8ประการ มีอภิญญาสูง เธอจะได้รับความรู้จากท่านเป็นอันมาก ที่ต้องให้สละธุดงควัตร เพราะท่านเหลือเวลาไม่มากแล้วในการสั่งสอนเณรน้อย หากเดินธุดงค์แบบธรรมดาน่าจะสายเกินไป เมื่อเดินทางไปตามเส้นทางที่หลวงปู่ศรีทัตระหว่างที่อยู่กรุงเทพ มีคนเล่าลือกันว่าอาจารย์สุข หรือหลวงปู่สุขที่อยู่วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท หลวงปู่สุภาจึงเดินทางออกจากกรุงเทพจนมาถึงอำเภอวัดสิงห์ แม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง แต่เมื่อเข้าเขตวัดก็รู้สึกว่าเยือกเย็น มีอะไรบางอย่างที่บอกว่า นี่แหละคือเส้นทางที่หลวงปู่ศรีทัตกำหนดให้มา หลวงปู่สุภาขณะล้างเท้ากำลังขึ้นกุฏิได้ยินเสียงหลวงปู่สุขดังมาจากข้างบน มาถึงแล้วหรือพ่อเณรน้อยกำลังรออยู่พอดี ล้างเท้าแล้วขึ้นมาเห็นหน้าตากันหน่อย เมื่อครานเข้าไปกราบหลวงปู่สุขต่อหน้าท่าน หลวงปู่สุขก็เอ่ยขึ้นอีกว่า นี่เอง เณรที่ท่านศรีทัตได้บอกไว้ในฌานเป็นคุณนี่เอง เณรน้อยต้องการอะไร จะเรียนอะไรก็บอกมา ไม่ได้ขัดข้อง ท่านศรีทัตฝากมาแล้วนี่ หลวงปู่สุภาฝากตัวเป็นศิษย์ตอบกลับไปว่า กระผมขอให้เป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์จะเมตตาอบรมสั่งสอนก็แล้วกันขอรับ เห็นว่าอะไรเหมาะอะไรควรก็สั่งสอนให้กระผมแล้วกันครับ หลวงปู่สุขหัวเราะด้วยความพอใจแล้วบอกว่า สมแล้วที่เป็นศิษย์ท่านสีทัตมีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวใช้ได้ หลายรูปมาถึงไม่ดูวาสนาบารมีตนเอง ว่าจะสามารถรองรับได้หรือไม่ จะเรียนโน่นจะเรียนนี่ สุดท้ายก็กลับไปมือเปล่า เพราะขาดวาสนาบารมี เมื่อขาดวาสนาบารมีและการเจียมตัวแล้ว อะไรก็ไม่สำเร็จ เอาละไปพักผ่อนก่อน ถึงเวลาจะเรียนมาสอบทานความรู้ และประสิทธิ์ประสาทวิชาต่อไป หลวงปู่สุขเน้นเรื่องการรักษาศีลและการปฏิบัติมาก ท่านสอนว่าถ้าศีลบริสุทธิ์คุณวิเศษนี้จะมาเอง หลวงปู่สุภาได้ศึกษาธรรมและวิทยาคมต่างๆมากมาย เรียนอยู่3 ปี หลวงปู่สุขถือเป็นอาจารย์คนที่สองของหลวงปู่สุภา และที่จะต้องกล่าวถึงคือสุดยอดเคล็ดวิชา สำนักวัดปากคลองมะขามเฒ่า วิชานี้เรียกว่าแมงมุมมหาลาภ อยู่ในตำราที่หลวงปู่สุขมอบให้เณรน้อย ก่อนที่จะลาจากกัน กลับไปสู่เส้นทางธุดงค์อีกครั้ง เหตุผลสำคัญ หลวงปู่สุขบอกว่า ต่อไปจะต้องสะเดาะเคราะห์ผู้คนอีกมากมาย ความจน ความขัดข้อง การทำมาหากินฝืดเคือง เป็นทุกข์อย่างยิ่งสำหรับฆราวาส นี่คือสิ่งที่จะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ทางโลก เคยเห็นแมงมุมตัวไหน อดอยากปากแห้ง ตายคาใย ที่มันขึงไว้ดักอาหารหรือไม่ แมงมุมเป็นสัตว์ขยันและสะอาด แมงมุมไม่ออกล่าเหยื่อในที่ต่างๆ เหมือนสัตว์ทั่วไป แต่แมงมุมจะชักใยสร้างเป็นอาณาเขตเอาไว้ เพื่อดักแมลง ใยแมงมุมของแมงมุม กว่าจะได้ต้องมีความมานะพยายามอย่างยิ่ง ที่ว่าแมงมุมเป็นสัตว์สะอาดก็คือ มันจะไม่ไล่ล่าเหยื่อนอกเขตใยของมัน มันจะไม่ไล่แมลงตกใจบิน หรือคานมาติดใยของมัน แต่มันจะรออยู่กับที่ รอให้เหยื่อเข้ามาติดใยของมัน มันจึงออกมาพันซ้ำด้วยใยและจับกิน พูดให้เข้าใจง่ายๆ แมงมุมจะกินสัตว์ที่ถึงฆาตหรือถึงแก่วาระหมดชีวิต หรือว่าหลงเข้ามาในใยที่ดักไว้ ถึงที่ตายแล้วไม่ต้องออกล่าเหยื่อ จนเจ้าแมงมุมหมดบุญ ก็คือตายจากโลกตามเวลาอันสมควร พ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านค้าขายหรือแผงลอย ย่อมเปิดเพื่อหาลูกค้า จัดวางสินค้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อให้เตะตาลูกค้า เหมือนกับแมงมุมชักใยล่อเหยื่อให้เข้ามาติดกับแผงลอยหรือร้านค้า ก็เช่นเดียวกับใยแมงมุม คืออยู่ในที่เปิดเผยเห็นได้ชัดเจน แม้จะมีร้านค้าอยู่มาก เหมือนแมงมุมวางใย ก็จะมีแมลงหรือลูกค้ามาติดใย การสร้างรูปแมงมุมก็คือสร้างสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าเข้ามาร้านนั่นเอง แมงมุมมีสัตว์มาติดใยให้ได้อิ่มหนำสำราญ ทั้งที่ไม่ต้องออกไปล่าเหยื่อ ก็เหมือนกับพ่อค้าแม่ค้า เปิดร้านขายของเพื่อให้ลูกค้ามาซื้อ ไม่ต้องออกไปเร่ขาย เช่นเดียวกับแมงมุม นั่นคือหัวใจของการสร้างแมงมุมของสำนักวัดป่าคลองมะขามเฒ่า ที่จะมอบให้กับผู้ที่มีวาสนาบารมีเท่านั้น เมื่อมอบให้ใครไปก็ให้นำไปติดตัวไว้ในที่ที่คนจะมองเห็นได้ง่าย เหนือพื้นเพื่อให้แมงมุมส่งกระแสแห่งความดึงดูดไปสู่ทุกสารทิศ เมื่อพลังอำนาจแผ่ออกไปทางใด ก็จะมีลูกค้าเข้าร้านอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ผู้ที่ได้รับรุ่นแรกๆที่หลวงปู่สุภาทำแจกด้วยเมตตานั้น หลายรายเปลี่ยนฐานะเป็นเศรษฐี ทุกวันนี้ก็ยังอุปถากหลวงปู่สุภาด้วยความมั่นคง และมักจะบอกลูกหลานอยู่เสมอว่าที่มีฐานะอยู่ในเวลานี้ได้ ก็เพราะแมงมุมของหลวงปู่สุภา หลายรายก็บอกตรงกันว่าการค้าเริ่มดีวันดีคืนจนเห็นได้ถนัด มิได้คิดไปเองหรืองมงายแต่อย่างใด เส้นทางชีวิตของหลวงปู่สุภายังมีรายละเอียดอีกยาวไกล ผลแห่งแรงศรัทธาทั้งร่างกาย แรงใจ ที่ท่านได้ทำไว้ ก็ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันมากมาย อาจจะเรียกได้ว่าไม่มีอุปสรรคใดมาขวางได้ ถ้าเรื่องที่จะทำเป็นสิ่งที่หลวงปู่ได้ตั้งใจเอาไว้แล้ว หลวงปู่สุภาเป็นตัวอย่างของการปฏิบัติอยู่ในความเพียร ความวิริยะอุตสาหะ ความมุ่งมั่นตั้งใจ การปฏิบัติธรรม แม้จะมีวัยล่วงเลยมากกว่า1 ศตวรรษ แต่หลวงปู่สุภาก็ไม่เคยย่อท้อ ท่านมีแต่คำว่าให้และสร้าง ทุกอย่างได้สำเร็จด้วยเมตตาบารมีธรรม นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ